สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
ดูมันดิ
เอาทีละคนดีกว่าจะได้ให้ทุกคนได้แบบว่ารู้จักกันเนาะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมเก่งครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับผม
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับน้ำปิงครับ
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับโฟร์วันครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ
สวัสดีครับตีตีครับ
เย้
E P หนึ่ง
ใช่ครับ
อี พี หนึ่งแล้ว
อี พี หนึ่งครับ
ช็อตหมด
อ๋อโอเคครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ซึ่งเดี๋ยว อี พี หนึ่งก็จริงๆแล้วมันเป็นผลงานอันแรกเลยนะครับของพวกเรา
เป็น official
แล้วการที่แบบเราเปิดตัวกันมาครั้งแรก โดยที่เรามาฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกฝนกันมานานๆอยู่ก็แบบเพิ่ม skill แล้วก็คอยพัฒนาตัวเองขึ้นไป
ซุ่มซ้อมมา
ใช่
นาน
อืม
อ่ะพี่อยากรู้สึกความพี่อยากรู้ความรู้สึกแต่ละคนดีกว่าจะได้ให้พูดกันทั้งหมดเนาะอ่าเริ่มจากใครดีอ่ะ
ผมก็
ตีเลยก็ได้ครับ
อี พี แรกก็ตื่นเต้นมากครับใช่แบบมันมันมีอะไรหลายอย่างที่ท้าทายสำหรับเราครับ
ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยครับ เพราะว่ามันเป็น อี พี แรกของพวกเราแล้วก็แบบเป็นการเปิดตัว Gen สาม แบบเป็นทางการด้วยครับใช่ดีใจมากครับ
ได้ครับผมตามที่เจมบอกเลยครับ ครับผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผม
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าแบบเป็นงานแรกที่แบบพวกเราแบบรวมกันทั้งหมด แปด คนแล้วก็แบบได้อยู่ด้วยกันเยอะๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเออพวกเราสนิทกันมากขึ้น
จริงครับ ของน้ำปิงก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนทุกคนเลยว่า สิ่งนี้มันค่อนข้างใหม่สำหรับพวกเรามากๆ กับการแบบทำรายการเรียลิตี้เนาะแล้วก็พอได้ลงไปทำจริงๆก็เลยรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันแบบแบบใหม่หลายอย่างเลย แล้วก็แบบว่าทำให้เราแบบท้าทายตัวเอง ก็คิดว่าเราพวกเราก็เติบโตจากรายการนี้แบบเยอะมากๆครับ
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับกับรายการนี้ เพราะแบบเราก็ผ่านอะไรมาเยอะนะแต่คือเอาเอาจริงๆเราเราก็ใหม่ในเรื่องของการถ่ายทำแบบเรียลิตี้อะไรพวกนี้อยู่
ครับ
มันก็เป็นผลงานเรื่องแรกของพวกผมเลยครับ ซึ่งก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพราะว่าบอกจริงๆว่าพวกเราก็ทุ่มเทมากๆเลยครับ
โอเคครับผมครับก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำออกมากันออกมาได้เต็มที่ครับผม
ครับ ก็ส่วนผมดีใจมากๆครับที่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้กับน้องๆครับ เพราะว่าปกติเราก็เจอกันแค่ในงานอะไรแบบนี้ครับแต่แบบนี้ไปอยู่ในบ้านเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมันเป็นอะไรที่แบบหาได้ยากมาก
ด้วยความที่พวกเราแบบหลายคนเนาะมันก็ต้องมีความวุ่นวายใครวุ่นวายสุดเนี่ยแปดคนอยากรู้จังเลย เออไหนตัวโซนสุดเนี่ยทุกคนเหมือนมองหน้า
ผมว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับ หรือเปล่าครับ
คนเสื้อน้ำตาลอะคนเสื้อน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
คุณสองคนเลยครับยังไงครับ
ไม่ผมเพื่อ
ยังไงสิ
ผมเอ้ยไม่
พี่เฟิร์สครับ
น้องก้องครับ
พี่เฟิร์ส
นี่ไงเห็นไหม
ลาเต้นะ
เอ้ย
ไม่ได้ครับจริงๆครับผม
แสดงว่ามีความโซนกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆโซนแปดคนเลยครับ
ใช่ครับ
เราได้แบบไปอยู่รวมกันแล้วอะไรเงี้ยความปวดความอะไรพวกเนี้ยเราได้แบบสนิทสนมกันแค่ไหนนะคะ
อืม
ก็ได้ใช้เวลากันมาก ๆขึ้นแล้วก็บ่อยๆขึ้นเนาะ
ใช่
ก็เลยแบบเออ ก็เห็นแบบหลาย ๆ มุมของแต่ละคนครับ ซึ่งแบบมันก็ตลกแล้วก็น่ารักมาก ๆเลยครับ ก็ได้สนิทกันมากขึ้น แล้วก็แบบได้คุยอะไรกันเยอะขึ้นครับ
คือได้เห็นมุมมองอื่นๆเนาะที่แบบว่าปกติแล้ว
เราไม่เคยเห็นนะ
ใช่ถ้าเราไปทำงานด้วยกันอ่ะ ก็จะยังไม่เห็นมุมนี้ แต่พอต้องแบบต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันมาอยู่ด้วยกันหลาย ๆ วันติดกันอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นมุมอื่นๆที่แบบเฮ้ยนี่แหละมันทำให้เราได้สนิทกันมากขึ้นจริง ๆ เคยมีคนบอกว่าแบบให้ลองไปเที่ยวกับคนที่อยากรู้จักจริง ๆอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยก็เป็นแบบอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้จักกันดีมากคือ ไปอยู่ด้วยกันนานๆเลย แล้วก็จะเห็นแบบมุมของน้องของพี่ที่แบบอยู่ด้วยกันอบอุ่นน่ารักแสบซนอะไรมากมายคือในรายการนี้แบบว่าค่อนข้างครบมากๆครับ
ครับก็
ยังว่าจะสนิทกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยคนนี้แหละน่าจะต้องเกี่ยวก้อยไปด้วยแล้วเออแอบเล็งๆยังไม่ต้องตอบก็ได้นะแอบเล็งๆกันไปหรือยัง
ก็ยังไม่บอกดีกว่าครับ ยังไม่บอกดีกว่า
ส่งสายตา
เดี๋ยวหลุดครับผม
ด้วยความที่เดี๋ยววันนี้เหมือนมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยอยากจะให้แบบเหมือนประมาณว่าเราอะแฟนๆอยากจะแบบตกหลุมรักเราในเรื่องอะไรเออเรามีเสน่ห์ตรงไหนอ่ะอย่างนี้ขายลูกอ่ะน้องก้องก่อนบ้างเลย
น้องก้องอยากพูดอะไรเมื่อกี้
ครับ ทำไมมาไวจังครับก็ถ้าแบบเออใครที่เครียดๆอยู่นะครับ ก็มาดูพวกเราก็จะอาจหายเครียดได้ เพราะว่าแบบพวกเราก็แบบมีความแบบ
ตัวเราตัวเรา
เออตัวเรา
ก็แบบผมก็มีความแบบซนนิดนึง
ไม่นิด
แบบครับแบบก็ใครมาดูพวกใครมาอ่ะดูผมใช่ไหม <laughs> ก็ได้รับความสนุกเลยครับ
ใครสนิทกับใครไม่รู้แต่ตีกันในเริ่มจากคู่แล้ว
เฮ้ย ยังไงครับ
อ่ะต่อเลยค่ะ
เอาผมต่อเลย ผมก็ก็ ก็อาจจะคล้ายๆกับกล้องครับผม
ยังไงสิ
ความซนอ่ะ
อ๋อความหล่อ
เฮ้ยนี่ไง
สุดยอดสุดยอด
โอเคเลย
เออเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้ <laughs> ผมอาจจะเป็นเสียงร้องมั้งครับเพราะว่าผมชอบร้องเพลง
อ่า
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะแบบว่าร้องเพลงโชว์เลย
ครับ ใช่ครับ
ลองเล่นๆในใน
อ๋อร้องร้องเล่นๆครับใช่
ห้
ตอนนอนแล้วก็แบบนั่ง
ตอนนอนแล้วก็ร้องร้องเพลงไง
แฟนๆ
ครับผม
เสน่ห์เสียงเราแน่นอน
ครับผม
ต่อค่ะ
ครับ ครับผมก็จะได้เห็นแบบมุมน่ารักน่ารักของตัวผมเอ่อของตัวผมมากขึ้นใช่ครับเพราะว่าบางคนก็แบบเห็นแค่แบบอาจจะเป็นมุมเดียวแต่ว่าของผมอาจจะมีมากกว่านั้นครับผมใช่
เช่นเช่นนอกจากหล่อแล้วเราอะไรอีก
ก็อาจจะหล่อเหมือนพี่เฟิร์สก็ได้
อาจจะหล่อมากกว่านี้
ใช่
ครับผมผมก็อาจจะเป็นแบบครบรสครับแบบว่า
นี่
เฮ้ย
เท่ครับแล้วแบบว่า
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ทั้งหล่อ
ร้าย
ฮะ
ไม่ใช่
ก็น่าจะน่ารักแล้วก็หล่อกว่าพี่เฟิร์นแล้วก็พี่เจมส์
อ่าดีนะไม่มีพี่ก้อง
เออ
เอายังไงเนี่ยคุณเดี๋ยวเพิ่งตีกันทางนู้นก่อนเลยไหมครับ
อ๋อทางนี้
ทางนี้นะครับ
ได้ฮะคำถามว่าอะไรนะฮะ
แบบเสน่ห์
อ๋อเสน่ห์เหรอฮะ
เสน่ห์ของเราที่ทำให้แบบว่าเดี๋ยวคนมาดูเราต้องตกหลุมรักแน่นอน
เอ่อน่าจะเป็นความนิ่งครับ ความนิ่งแล้วก็ความหล่อแล้วก็แต่น้อยกว่าลาเต้นิดนึงเพราะว่าลาเต้เขาเขาหล่อประจำบ้านนะโทมัสด้วยน้อยกว่าน้องนิดนึงครับ แล้วก็น่าจะเห็นเก่งในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ออกจาก comfort zone ตัวเอง ออกจากแบบกรอบที่ตัวเองตีไว้อาจจะได้เห็นอีกหลากหลาย character นิดนึงครับ ก็ฝากติดตามด้วย
ครับผมใช่ครับก็ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะได้เห็นเห็นถึงมุมมองความคิดของผมในหลาย ๆ อย่างครับผมในการอันนี้ครับหลาย ๆ ด้านในหลาย ๆ ด้านของผมนะครับผมทุกคนจะได้รู้จักผมมากขึ้นนะผม
ก็สำหรับผมก็จะได้เจอมุมมองในหลาย ๆ แบบ แล้วก็ในหลาย ๆ ด้านของตัวผมนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนิสัยผมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้รู้จักกับผมมากขึ้นครับ ถ้าดูรายการนี้
ส่วนของน้ำปิงก็ไหนๆเพื่อนๆก็หล่อไหนๆเพื่อนๆก็มุมมองความคิดแล้วเนาะน้ำปิงว่าของน้ำปิงอาจจะตกหลุมรักจากความเอ็นดูแล้วกันครับเพราะรู้สึกว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างการถ่ายทำก็มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะ ไม่ได้ spoil ไม่ไม่ก็จะได้เห็นไงว่าเราแบบทำอะไรมั่งเขาก็จะเอ็นดูจากการแบบความสามารถอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
ไม่แสดงว่าเราแบ่งแก๊งหล่อกับแก๊งน่ารักหรือเปล่าไหนใครแก๊งหล่อ
เอ่อเฟิร์สวันครับเฟิร์สวันครับ
อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
ไหนใครแก๊งหล่ออันไหนอันไหนแก๊งน่ารักคะก็คือเราจะบอกเลยใช่ไหมไหนในที่เราเริ่มมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันต้องมี challenge อะไรหรือเปล่าในการทำให้แฟนๆดู
อ๋อมีครับมีครับก็
มี
มีอุปสรรคแล้วก็มี challenge หลาย ๆ อย่างที่รายการนั้นวางให้
อย่าหลุดนะ
แต่แต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตาม
ใช่ครับ
ได้ต้องติดตาม
ของเรามีกี่ อี พี นะคะ
อันนี้ก็อาจจะยังแบบบอกไม่ได้ให้รอติดตามเหมือนกันว่า ใช่เพราะว่าถ้าแบบเพื่อนๆติดตามกันเยอะอาจจะมีแบบสัก ยี่สิบสามสิบ อี พี หรือเปล่าไม่มีใครรู้ เราทำไปเรื่อยๆไม่คือถ้าคือถ้าพี่ๆแบบเอ็นดูเราแบบชอบติดตามแบบยอดกระแสดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ออฟก็ให้ถ่ายอีกฉ่ำอีกแน่นอนไปอยู่ด้วยกัน
ถ่ายฉ่ำเลย
ซีซั่นสองต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็คือสนิทกันแน่นอนใช่ไหมสามสิบ อี พี
สนิทกันแน่นอนครับ
โอ้โห
ยังไงครับ
เหมือนมีอะไรจะพูดนะ
ไม่มีครับแค่อยาก react เฉย
อ๋อเรียกเฉย
เดี๋ยวจะได้ดู อี พี หนึ่งและ อี พี หนึ่งนี่คือจะได้เห็นอะไรบ้าง spoil กริบนิดนึง
ๆเห็นพวกเราทั้งแปดคนครับ
อันนี้เห็นอยู่แล้วครับแต่ว่ามันมันมีอะไรอีกไหมครับ
อี พี สองก็มีครับ
อี พี แรกก็จะได้เห็นแบบ ทุกคนคือแบบ หล่อหล่อมากหล่อมากคือแบบ ยังไงดีพูดไม่ถูกใช่
จะจะเห็นพวกเรา
ใช่พี่เฟิร์สว่า
เฮ้ย
อาจจะเห็นแบบว่าหน้าตาของพวกเราแล้วแล้วก็เห็นความสามารถใช่เห็นความสามารถของพวกเราทั้งแปดคนครับใช่
จริงแต่นอกจากนั้นคือมีบางอย่างที่มันก็เกิดขึ้นในรายการด้วยนั่นก็คือแบบ มีการแบบว่า mission ให้ทำด้วยครับ เอ้ยอันนี้อาจจะยังบอกไม่ได้ แต่ว่าเท่าที่รู้คือมี รุ่นพี่ในค่ายชื่อดังท่านหนึ่งที่มาร่วมจอยกับเรานะครับก็
เรารู้ได้
อุ้ยอันนี้บอกทั้งหมดไม่ได้แต่ว่า อี พี หนึ่งเนี่ย อี พี หนึ่งเนี่ยมีพี่รุ่นพี่ตัวย่อ C ครับ
ตัวย่อ
ตัวย่อ
แบบนี้เหรอ
ตัวย่อแบบนี้ตัว C
อ๋อไม่ใช่ตัว C นี้
คือใช่พูดไปอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าเป็นตัวย่อตัว C ครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวไปเดี๋ยวได้รู้ด้วยกันเลยครับ
แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวหรือเปล่าว่า อี พี ต่อไปจะมีรุ่นพี่มาแจมเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
อะยังไงครับคุณวัน
ก็ต้องรอดู
ต้องต้องรอดูครับใช่ใช่
ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นใครครับ
ใช่ครับเฮ้ยมีเหรอ ไม่รู้เลย
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เออไม่รู้เลย
เราก็เป็นแบบว่า gen สามแล้วเนอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบรุ่นพี่ที่แบบว่าอะไรนะไอดอลอะไรเงี้ย แบบแต่ละคนหน่อยซิว่าเป็นใครบ้าง
ผมว่าพี่เก่งน่าจะตอบตอบ
อ่ะไปพี่เก่ง
พี่เก่งก่อนพี่เก่งก่อน
เก่งเหรอครับก็ ต้องพี่ซีแล้วแหละครับ
เฮ้ย นี่ตัวย่อครับ
ชื่อจริงๆ
อ๋อชื่อจริงๆแล้วชื่อจริงๆแล้ว
แต่ว่าคนละคนกับที่คุณบอกหรือเปล่า
พี่พี่ซีเป็นไอดอลครับเพราะว่าพี่ซีรวย
อ๋อ
รวย ครับ
ก็ผมนะครับก็ผมคิดว่าผมชอบทุกคนนะครับเพราะทุกคนเขาก็มีความสามารถกันทั้งนั้นนะใช่ครับ
ของผมก็พี่ซีครับ เวลาผมได้เจอพี่เขาพี่เขาก็น่ารักมากๆเลยแล้วก็คุยเก่งมากๆครับทำให้ผมแบบ ยิ้มได้ตลกได้ครับ
ครับของน้ำปิงก็จริงๆก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนในค่ายเป็นแบบว่าไอดอลของน้ำปิงเลยนะเพราะว่าก็ทุกคนมี way ที่แตกต่างกันไปเนาะเป็นของตัวเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราชื่นชมแล้วก็เคยร่วมงานกับเขาก็คือเอ่อนูนิวครับเพราะรู้สึกว่าเออพอได้ไปออกกองเคยไปออกกองดับแสงระวีด้วยกันอะไรไงหรือว่าเห็นซิงเกิลแรกซิงเกิลสองที่แบบเขาออกมารู้สึกว่าเขาทำงานด้วยความตั้งใจก็เลยรู้สึกว่าเอออยากตั้งใจให้ได้แบบว่าแบบนั้นบ้างแล้วก็แบบอยากจะไปในวงการบันเทิงให้ได้แบบใน way ของเราให้ให้ได้ดีบ้าง
ครับผมก็ของผมนะครับก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆทุกคนเขาเก่งกันหมดเลยแบบแต่ละคนก็แบบเก่งกันคนละด้าน แต่ส่วนตัวผมแบบเป็น เอฟ ซี พี่เน็ตครับ
อ่า
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเลยเหรอเพราะว่าหล่อ
อ่า
แต่ว่าพี่เน็ตเขา spoil เก่งนะเขา spoil เบอร์หนึ่งนะ
งั้นผมจะมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เออไม่ได้
ได้ได้เรามันได้
ครับผมผมก็พี่ออฟเมื่อกี้น้องก้องน้องก้องบอกว่าให้ตอบว่าพี่ออฟครับ ก็พี่ออฟด้วยครับผม
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
พี่ออฟเพราะพี่ออฟรวยครับ แล้วก็พี่ซีด้วยครับผมเพราะว่าพี่ซีนี่คือเขาหล่อเหมือนเทพเจ้าปั้น
อ่า
ก็อยากหล่อเหมือนพี่เขาบ้างแล้วก็นุ่นนิวด้วยครับเขาร้องเพลงเพราะ
อืม
ได้แล้วลูก
ครับของผมก็เป็นพี่ซีครับ เพราะว่าพี่ซีแบบมีความหล่อของฟ้าแบบฟ้าประทาน ใช่แบบหล่อมาก ครับผม
ครับของติติก็พี่ๆทุกคนเขาก็เก่งครับก็ชอบชอบเกือบหมดของผมใช่ครับ
โอเคครับ
ของเรานี่คือวันนี้ อี พี แรกแล้วแล้วก็แฟนๆจะติดตามได้ยังไงบ้างคะ
โอเคครับโทมัสยังไงครับ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้ใน แฮชแท็ก DMDFriendship Ep หนึ่ง นะครับ แล้วก็ keyword คือ DMD Gen สาม
ครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนอะถ้าเกิดว่าเล่นอ่าเล่นเทรนด์กันใน Twitter นะครับ แล้วก็ถ้าหลักเลยรายการของเรานะครับ ก็จะ on air ทุกวันอาทิตย์เนาะ
ช่องทาง
เวลาสามทุ่มนะครับ ช่องทาง YouTube Channel นะครับ Mandee Channel ครับผม
อ่า
ก็รอคอยทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด
รับรองว่า
รับรองว่าอะไรครับ
อะไรครับ รับรองว่า
ฮะว่ารับรองว่า ตึงครับ
อ่าตึง
ครับ
ตึงครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ดี เอ็ม ดี Land เราด้วยป่ะ
ขึ้นด้วยครับ
ขึ้นด้วย
ครับ ก็ฝากทุกคน
จะได้จะได้
ติดตามด้วย
ว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้าง
โอ้ย
อ่า
อ่ายังไงครับยังไงครับลาเต้พูดอ่า spoil spoil นิดหน่อยครับ spoil เพื่อนๆนิดหน่อยครับ
เด็กมันมีของครับ
เฮ้ยมีอะไรมีอะไร
ของนั้นคืออะไร
น่าจะของเล่นครับผม
บ้านลมเหรอ
เออว่าลมเหรอเออไหนใครแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์แน่ๆอยากให้ติดตามใน ดี เอ็ม ดี Land เราเนี่ย
อืม
อืม
อ่ะคุณน้ำปิงว่ายังไงครับ
<laughs> ส่งไวเลยนะครับก้อง <laughs> จริงๆ Gen สามของพวกเราเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็น Gen ใหม่ที่เพิ่งขึ้น ดี เอ็ม ดี Land ครั้งที่ สอง ครั้งแรกเนาะก็ บอกเลยว่าพี่ๆ ทุกคนก็จะเตรียมรับกับพลังความสดใหม่ของพวกเราไว้ได้เลยเออความ fresh ความอะไรที่พวกเราเนี่ยก็ขนกันมาเยอะ เรามีไปเรียนแบบเอ่อห่อเหินเดินอากาศ มีการแบบเรียนต่อตัว เพื่อที่จะให้โชว์ของเราเนี่ยมันพิเศษ แต่ว่ามันจะออกมายังไง
เราเรียนด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่าแบบความพิเศษของ Gen สามจะเป็นยังไงครับ
นี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะมันคือแบบอิมแพคเลยนะ
ใช่
ตื่นเต้นกันแค่ไหนเอ่ย
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เพราะว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตจริง ๆ ครั้งแรกของพวกเรา Gen สามครับ
ครับ
อ่ะอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรไปเชียร์พวกเราบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวเตรียมใจ
อันดับอันดับแรกเตรียมตั๋วก่อนนะครับ
อ่า
ไปซื้อตั๋วได้
อันนี้เป็นคนเหนือปะครับเตรียมตั๋ว
แม่นละเจ้า ไม่ก็ก็เตรียมเตรียมตั๋วกันก่อนเนาะว่ากดกดบัตรไปดูได้หรือว่าซื้อช่องทางสตรีมมิ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเอ่อพอจะมีให้กดอยู่ ทุกคนก็ไปลองหาบัตรได้แล้ว เตรียมตั๋วแล้วเตรียมอะไรต่อครับพี่เก่ง
เตรียมร่างกายครับ เพราะว่าทุกคนจะต้องหัวใจเต้นแรงแน่นอนครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเฟิร์สหล่อครับ
อ่ะใครฝากอ้อนที่ขออ้อนแฟนๆให้แบบว่าติดตามเราแบบเออแบบว่าอย่าลืมไปซื้อตั๋วดู ดี เอ็ม ดี Land ด้วยกันเจอพวกเราด้วย
ก็ต้องตีตีอะไรหรือเปล่าครับน้องเล็กน้องเล็ก
เออใช่น้องเล็กน้องเล็ก
มังนี่มังนี่
ครับผมก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับเอ่อไปซื้อตั๋วมาดูพวกผมแล้วก็พี่ๆในค่ายใน ดี เอ็ม ดี Land ทู ด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ